สวัสดีครับ MOOLONGG นะครับกลับมาพบกันในเกม Once Human เหมือนเดิมนะครับในคลิปที่แล้วที่ผมสอนทำอาหาร Anti Gravity Milkshake ไปหลายคนบอกว่าแตงสีทองหรือแตงกลายพันธุ์เนี่ยมันหายากมันปลูกยากนะครับวันนี้ผมก็เลยมีทางเลือกที่ง่ายกว่านะครับนั่นก็คือน้ำยาเพิ่ม max weight อีก50นะครับเหมาะสำหรับการฟาร์มระยะสั้นๆนะครับแค่เราฟาร์มเหมือนเราจะฟาร์มแวะฟาร์มเมืองอะไรเงี้ยเราจะได้ไม่ต้องไปกินน้ำหนัก 9,999 นะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดู พอใช้แล้วน้ำหนักเราจะเพิ่มมาอีก50เป็น130นะครับก็เหมาะสำหรับการฟาร์มระยะสั้นๆนะเราแวะฟาร์มเมืองอะไรเงี้ยเราจะได้ไม่ต้องแบกของให้มันหนักแล้วก็วิ่งช้านะครับคลิปก็จบเพียงเท่านี้นะครับไม่ใช่ละถ้าจะมาแค่นี้จะมาทำไมครับก็เลยทำน้ำยาอีก3ตัวมีน้ำยากระโดดนะครับโดดสูงเพิ่มอีก 3.5 เมตรแล้วก็น้ำยาสร้างใยแมงมุมแล้วก็น้ำยาเด้งเลือดนะครับ แล้วผมพาไปทดสอบครับว่ามันทำยังไงอะไรได้บ้างครับเดี๋ยวผมฉีดให้ทั้ง3ตัวทั้ง4ตัวอะไรไปฉีดทีเดียวแล้วก็รีวิวทีเดียวไปเลย อ๋อแล้วผมก็แถมนะครับนี่ครับ Stardust Energy Drink นะครับจะ combo กับน้ำยากระโดดสามารถ double jump นะครับกระโดดสูงแล้วยัง double jump ได้อีกนะครับกระโดดแบบว่าเราไม่ต้องวิ่งอ้อมเลยกระโดดข้ามกำแพงไปเลยนะครับ ผมก็จะกินตัวนี้ด้วยรีวิวทีเดียวเลย5อย่างไป น้ำยาตัวแรกเป็นน้ำยากระโดดนะครับเราใช้แล้วเราจะสามารถกระโดดสูงได้ 3.5 เมตรเราสามารถกระโดดขึ้นกำแพงที่สูงได้เลยนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ปึ๊บ ต่อมาก็จะเป็น Stardust Energy Drink นะครับถ้าเรา combo กับน้ำยากระโดดสูงแล้วจะเป็นยังไงไปดูครับนี่ครับกระโดดได้2ครั้งแล้วก็โอ้โหอย่างสูงครับบอกเลยว่าเราไม่ต้องวิ่งอ้อมกำแพงแล้วเราสามารถโดดข้ามกำแพงได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นน้ำยาเวฟนะครับเวฟเวอร์นะครับเป็นน้ำยาที่สามารถสร้างใยขังศัตรูได้นะครับแค่เรากลิ้งผ่านนะครับจะเหมาะสำหรับการรีบลงดันหรือว่าถ้าเราไม่อยากสู้กับกิกกี้นะครับเราสามารถกลิ้งผ่านได้เลยก็จะสร้างเวฟมาหุ้มกิกกี้ไว้อย่างนี้นะจะไม่สามารถโจมตีเราได้เลย ใช้ใน กรณีที่เราจะ raid จะลงดันเพื่อรีบหามอสทองนะครับเราจะไม่ยิงตัวเด็กนะครับเราจะรีบกลิ้งผ่านเพื่อไปสู้กับบอสให้เร็วที่สุดนะครับ และตัวสุดท้ายท้ายสุดครับยาเด้งเลือดครับตัวนี้ถ้าเลือดเราต่ำกว่า 20% เลือดเราจะทำการ regen ให้เต็ม 100% ภายใน 5 วินาทีและมี cooldown 10 นาทีครับผมจะลองให้ไอเด็กพวกนี้ยิงดูนะ ครับเมื่อเลือดเราต่ำกว่า 20% เลือดจะทำการรีเองอย่างนี้นะครับ ใช้สำหรับการสู้กับบอสก็ใช้ได้นะครับเหมือนถ้าบอสตีแรงบอสทุบทีเราเลือดแดงน่ะเลือดเราจะเด้งเต็มทันทีนะครับใช้สำหรับการ เหมือนเรามีชีวิตอีกชีวิตหนึ่งครับเพื่อจะวิ่งหนีได้นะครับต่อไปจะเป็นการหานะครับว่าอะไรหายังไงบ้าง คลิปนี้ผมอัดประมาณชั่วโมงหนึ่งครับผมจะทำการตัดให้เหลือ5 นาทีให้สั้นที่สุดแล้วก็เข้าใจง่ายที่สุดนะครับไปดูกันที่ตัวแรกนะคือ เป็นน้ำยาใยแมงมุมกับน้ำยาเด้งเลือดนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นบอสหลักที่เราต้องเจออยู่แล้วนะครับ ตัวแรกเป็นเดเวียนตัวนี้ครับเป็นเหมือนรากไม้นะครับจะ drop รากไม้มาให้เราทำยานะครับ drop จากบอสที่ชื่อว่าอะไรวะผมจำไม่ได้นี่ครับอยู่ตรงประมาณเมืองแรกๆเลยเจียเคโมโนไลท์อะไรเนี่ยครับถ้ามันไปตีแล้วมันไม่ drop เราสามารถลงย้ำๆเรื่อยๆจนกว่าจะได้น้องมานะครับ พอเรามีน้องแล้วเอามาใส่ตู้แล้วน้องจะ drop รากไม้ตัวนี้มาให้เราทำยาแล้วก็อุปกรณ์ในการทำวัตถุดิบก็ไม่ได้ยากครับเดี๋ยวผมพาดูว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีรากไม้ที่น้องสร้างให้เรานะครับแล้วก็มี acid แล้วก็แก้วแค่นี้ครับ3อย่าง แบบนี้ใครก็หาได้ครับอ่ะต่อไปก็จะเป็น น้องตะข่ายดักฝันใช่ไหมที่เขาเรียกกันที่เป็นอย่างเงี้ยที่มุมรูปอย่างเงี้ยอ่ะน้องตัวนี้ก็จะ craft อีกตัวหนึ่งมาให้เราคือตัวนี้จะสร้างยาที่เรากลิ้งแล้วจะสร้างใยแมงมุมจับศัตรูนะครับ ก็จะได้จากบอสตัวนี้ครับมิลาดโมโนไลท์นะครับเป็นบอสแมงมุมที่เราต้องเจอทุกคนนะว่าเป็นบอสในเรื่องอยู่แล้วถ้าไม่เจอก็ยังเหมือนเดิมครับลงย้ำๆจนกว่าจะได้ครับ ต่อมาเป็นน้ำยากระโดดสูงนะครับที่ได้จากน้องกบนะกบตัวนี้จะสามารถ craft น้ำยากระโดดสูงไม่ใช่ วัตถุดิบในการทำน้ำยากระโดดสูงแล้วก็เหยื่อตกปลานะครับใครที่ชอบตกปลาสะสมปลานะครับสามารถจับน้องตัวนี้มาได้เลยแล้วก็ผมจะพาไปดูจุด ประมาณ 4-5 จุดนะครับที่น้องจะเกิดนะครับไปเราไปดูกันเลย จุดแรกครับที่ผมจะบอกคืออยู่ใกล้ๆกับเมืองเกรวอเตอร์ไวนะครับวอเตอร์แคมป์วอเตอร์ไวเลยว่า วอเตอร์ไวมันแบ็กกิ้งแบนแล้วครับอยู่ตรงเกาะตรงนี้นะครับจะมีจุดดำๆอยู่ตรงกลางเกาะครับละผมพาไปเลยพูดลิ้นพันกันแล้วกู พอมาถึงจุดแรกนะครับก็จะเห็นซากรถที่ลอยโอโลเองเลงอยู่ตรงนี้นะครับจะมีน้องกบที่อยู่แถวๆนี้นะครับ ถ้ามาแล้วไม่เจอก็ไปจุดต่อไปได้เลยครับไปอย่างด่วนๆเลย จุดต่อมาจะติดกับโรงงานที่อยู่กับใกล้กับบอสตัวแรกที่ผมบอกนะครับบอสเกียร์อะไรนะครับเราลงเสามาแล้วก็ตรงมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับไป พอเรามาถึงจุดนี้เราจะเจอใบบัวสีฟ้าๆม่วงๆครับตรงนี้ถ้าเราเหยียบทั้งสองใบก็จะได้ที่แต่งปืนนะครับแล้วก็จะมี ถ้ามาแล้วเจอน้องกบน้องกบจะลอยอยู่ตรงนี้เลยนะครับถ้าไม่เจอก็ไปจุดต่อไปได้เลยไป จุดต่อมาจะอยู่ใกล้กับบอสมิลาดโมโนไลท์นะครับจะเป็นแหล่งน้ำที่อยู่ใกล้ๆนะครับให้เรา warp มาได้เลยนะ มาถึงก็จะเป็นแหล่งน้ำเล็กๆที่อยู่ตรงนี้นะครับแต่ของผมมันเป็นโซนของอะไรวะพรามบอใช่ไหมที่มีบอสนะก็จะมีดอกบัวสีฟ้าเหมือนเดิมครับแต่ตรงนี้ไม่มีของแต่งปืนนะครับน้องกบก็จะอยู่แถวๆนี้แหละครับถ้ามาไม่เจอก็ไปจุดต่อไปได้เลย ต่อมาจะเป็นสามแยกที่เป็นแม่น้ำที่อยู่เหนือบอสฟอร์เซเคนนะครับบอสฟอร์เซเคนก็คือบอสเลเวล50อะไรที่เราเห็นกันในคลิปที่เขาลงทั่วไปแหละน้องจะอยู่ประมาณตรงสามแยกเดี๋ยวผมพา warp ไปดูเลย พอมาถึงแล้วเราก็จะเห็นเหมือนเดิมครับดอกใบบัวดอกบัวเลยนะใบบัว3ใบนี้ก็จะ drop ของแต่งปืนเหมือนกันนะครับแค่เหยียบใบบัว3ใบแล้วก็จะมีของแต่งปืนส่วนน้องกบจะเกิดอยู่ตรงนี้เลยครับจะลอยองโลเองเลงอยู่แถวนี้เลยแล้วก็สามารถเก็บได้เลยถ้ามาครบจุดแล้วไม่เจอเนี่ย ก็ต้องมาวันต่อไปหรือว่าย้าย channel ในการหานะครับเดี๋ยวผมจะเหยียบไปดูผมจะเหยียบงี้นะแล้วก็ จะมีของแต่งปืนขึ้นมาตรงนี้นะครับ ผมจะพาไปดูตัวต่อไปตัวพระเอกของคลิปนี้เลยนะครับ นั่นก็คือน้องลูกโป่งตัวนี้ครับหรือที่เรียกว่า Pup Buddy นะครับจะเป็นตัวนี้ครับยาแบกน้ำหนักครับบวก max load ขึ้นมา 50% เป็นยาที่ใช้ระยะสั้นนะครับผมว่าเป็นยาที่เหมาะสมกับการเข้าไปฟาร์มแป๊บๆแล้วก็กลับบ้านนะไม่ได้ฟาร์มเยอะมากครับบวก max load มา 50 จุดเกิดจะอยู่ติดๆกัน 5 จุดครับจุดแรกเป็นจุดตรงนี้นะครับอยู่ใกล้ๆเมืองแบ็กฟิลด์ไหมข้างบนไหมอยู่ใกล้ๆบ้านผมเลยครับจะเป็นจุดแรกอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมพา warp ไปดูเลยไป จุดแรกที่อยู่ตรงนี้นะครับตรงที่ผม mark ครับมีทั้งหมด 5 จุดติดๆกันแถวนี้นะครับอีกจุดอยู่ตรงนี้นะครับลักษณะของตัว Pup Buddy เนี่ยจะเป็นลักษณะของลูกโป่งที่ผูกกับเอวซอมบี้แล้วลอยอยู่ข้างบนฟ้าให้ยิงที่ซอมบี้แล้วน้องจะ drop ลงมานะครับ Deviant ตัวสุดท้ายนี้ผมจะไม่พา warp ไปนะครับผมจะทำให้เป็นแผนที่เลยเนื่องจากน้องเกิดอยู่ใกล้ๆกันทั้ง 5 จุดนะครับเลยไม่ต้อง warp ไปไกลไม่ต้องซูมออกลายแผนที่ตรงนี้คือ cap ครอบอะไรวะ cap ที่เดียวเจอทั้ง 5 จุดนะครับเป็นจุดที่ผมวงไว้ทั้ง 5 จุดนี้นะครับทุกคนสามารถไปเช็คกันได้เองหากเจอแล้วก็ไม่ใช่ว่ามันจะได้เลยนะเราต้องยิงสุ่มด้วยว่าเราจะได้ไหมบางครั้งก็ยิงซอมบี้ตกมาแล้วมันก็ไม่ได้อะไรเลยถ้าไม่ได้แล้วก็ค่อยกลับมาหาในวันต่อๆไปเหมือนทุกตัวนะครับ สุดท้ายครับก็จะเป็นน้ำยากระโดด double jump นะครับสามารถกระโดดได้ 2 ครั้งติดเมื่อกิน combo กับยากระโดดสูงแล้วเนี่ยเราจะทำให้เรากระโดดสูงมากๆโดยไม่ต้องวิ่งอ้อมกำแพงเลยเราสามารถกระโดดข้ามกำแพงได้เลยวัตถุดิบก็ง่ายๆครับมีน้ำตาลแล้วก็ดอกไม้ที่อ่านว่า saffron ใช่ไหมเป็นดอกสีม่วงก็จริงนะครับแต่จริงๆแล้วน้องเป็นดอกสีแดงเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมพาวิ่งไปดูเพื่อคนเห็น saffron เป็นสีม่วงเราจะไปหาดอกสีม่วงจริงๆมันไม่ใช่นะครับมันเป็นดอกนี้นะครับดอกสีแดงนะครับลองกดเก็บดูนะครับปึ๊บ อ้าวแล้วทำไมเป็นสีม่วงวะไอ้คนสร้างมันตาบอดสีไงวะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ ทุกคนนะครับทำให้ช่องผมเติบโตได้เร็วขึ้นมากเร็วมากนะครับในความคิดของผมนะตอนนี้ก็จะ500 sub แล้วหลังจากลงคลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะ500 sub แล้วนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังรับชมนะครับหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายครับผมมาเจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย